แล้วอ่ะ
ไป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 ได้แล้ว
ผมไทเกอร์ให้แล้วไม่รู้ตายป่ะ
แอโร่แล้ว
ไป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 เติมไปเติมไประ
เบิดหน้าวาร์ปให้แล้วอีกทีนึง
เรายันหลังเลย
ที่สปายกดบันยังไม่ทันเลย
พ้นอยู่ในกลุ่มมันพ้นอยู่ในกลุ่มมัน
จ้าผมโวย
พ้นอยู่ในกลุ่มมันพ้นอยู่ในกลุ่มมันพ้นอยู่ในกลุ่มมัน
ครับลงมา
อยู่กลางดงเนี่ยข้างบนเนี่ย
ข้างบนหมดข้างบน
โอ้ติดแมงดาข้างบนเนี่ยข้างบนหมดแล้วข้างบนหมดแล้วข้างบนหมดแล้ว
เฮ้ยระเบิดมาระเบิดสาม
ข้างบนหมดแล้วติดแมงดาไม่มีใครแก้อยู่ข้างบนดงมัน
ไทเกอร์หายหมดไทเกอร์หายหมด
เติมไปเติมไปเติมไป
ตายโวยอยู่นะ
โถตายห่าเลยติดแมงดา
เติมไปเติมไปไทย
สัตว์ ปีนแป๊บนึง
ลงมาอีกแล้วลงมาโอ้ไม่ตายแล้วตัว
บ้านบ้านนี้ทิ้งไว้ทำไมเนี่ยเดินโดนมันออกมาตบเลย
เฮ้ยแต่ตายแล้วเริ่มตายแล้ว
โอ้โห
หมอปลาเนี่ยหมอปลา ร้อน แอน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 
แอนหลุดมาตัวหนึ่งแล้ว
หมดหน้าบ้านร้อย
โหดอ่ะไปเดียวตายเลย
ไปเร็วๆหน่อยเดี๋ยวแม่งทะลักมาจากหน้าบ้านอ่ะใครเข้าไม่ได้บอกด้วยนะ ตาตาเครื่องหน่อย เดี๋ยวหน่อยครับมารวมหน่อยมารวมบนนี้หน่อยดีรวมบนแท่นหน่อยดี หน้าบ้านใครเข้าหน้าบ้านไม่ได้บอกด้วย ทีมดักฟ้าดักไว้นะถ้าดัก
หน้าบ้านวิ่งดูนะมีเฮลเพนอยู่หน้าบ้านนะ
หน้าบ้านมีอยู่กองนึง
ขอบาดตัวดิคาฟ้า
ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เข้ามาอีกแล้ว
เข้าไม่ได้เดี๋ยว
ตายอีกแล้วยัดเป็ดเอ้ย
ก็ให้เกาะไปก่อนจะได้
โอ้โห
บาด
เข้าไปในห้อง
สองตัว
รอบสองแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่ต้องรีบอะหลักๆเลยคือเก็บมันแล้วอย่าให้มันเข้าไปเติม
เออแค่นั้นน่ะไม่ได้อะไรเยอะ
แม่งหลุดเข้าไปห้องหินเลย
เอา
ผมสองรอบแล้วเนี่ย
ตึงหนึ่งเฮ้ยใครเข้าหน้าบ้านไม่ได้บอกด้วยพิมพ์พิมพ์ก็ได้ครับขอร้องแล้ว
มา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 หน้าบ้านหน้าบ้าน
จอยวิ่ง
ไปเข้าไปเข้า
เอาละรีบรีบมารวมบนแท่นน่ะคนถ้าปิดมันปิดคาฟ้าเยอะไปเปล่า คนที่อยู่คาฟ้าเยอะไหม
สามสี่คน
โจ๊กโจ๊กเข้ามาก่อน
ลบแลเลยลบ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 
เราอยู่ไหนครับ รวมบนแท่น รวมบนแท่นครับมารวมบนแท่นแล้วหน่อย
หน้าบ้านมันเติมเรื่อยๆครับ
มันเติมเรื่อยอยู่แล้วเราต้องเราเราต้องรีบมารวมครับแล้วค่อยให้มันตายออกมาเรื่อยๆแล้วก็เคลียร์จากหน้าบ้านมา โอ้มันอยู่สิบคนเองหน้าหินเนี่ย
คนมันมีทีมแมวเหรอวะ
รวมครับมารวมมารวมแท่นหน่อยมารวมแท่นเร็วๆครับเร็ว
ข้างในเห็นเห็นแค่โซนรูนนะตรงซอยหน้าวาร์ปไม่มีนะ
มันไม่อยู่หน้าวาร์ปมันจะอยู่โค้งพอเราเข้า
ระเบิดให้แล้วที
มาเลยมาเลยกระแทงเข้ามาเลยกระแทงเข้ามา
ปีเข้ามา
หนาหน้าวาร์ปหายหมดหน้าวาร์ปหายหมดแล้ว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  โดดจุฬาเขาดงหน่อยจุฬาเขาดงไปดงหน่อยไปดง ไปดงจุฬาไปดงเร็วจุฬาเขาดงโดดไม่ได้กันเลยเหรอไหนวะ
ส่งผักไปบุกก่อน
ใช่แล้วมันรีบเพราะว่าแต่มันก็ไปหลังเหมือนเดิม เราเล่นนานๆ
วิ่งเลย
เจียวต้องตายเว้ย
ผมไม่น่าตายนะพี่พี่น่าจะตายก่อนเพราะพี่โวผมพอดีเลย
เราดีเลยหุ่นมาก่อน สปายอีกเดย์สปายมาแล้วนะดีเลยหุ่นมายัง
แบงค์ไม่ได้ระเบิดตายแล้วมีหุ่นกระโดดออกมาเอากลับ
แม่
ข้างในระเบิดไปแล้ว
หายหายก็แล้วหน่อยก็แล้วก็แล้วหน่อย
ระเบิดแล้วโดนไลโดด้วย
เลยก็มามาเข้ามา
อีวอแล้วปี
โดดตุลาโดดตุลาโดด
โอ้โหโดนแอโร่ลงตาย
ได้แล้ว
โดนแอโร่
ไม่
โดดดงเลย
ปีระเบิดข้างในแล้วโอ้ไป
ลง เรื่อยเรื่อยเรื่อยเทนก็โดด